สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกับน็อตเดินตัดหน้า สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับน็อตอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Realm of Ruler ใน part ที่สามนะครับผม รอบนี้มาแปลกนิดนึงครับ จ้องกันหน้าตรงเลยนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยเราจะหันไปคุยกับกล้องนะครับ เราต้องเฉียงไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเราใช้กล้อง iPad นะครับ ปัจจุบันนี้ได้เว็บแคมตัวใหม่ครับ ดีครับไม่มีที่ยึด ต้องมายึดตรงๆไงครับ ตอนนี้ iPad ก็เอามาถือรถโผนอย่างนี้นะครับผม เอาโอเคครับ Realm of Ruler เราเคยพูดไปนะครับผมว่าเราจะไม่อัดคลิปต่อจากคลิปสอง เพราะว่าเกมไม่ยอมอัปเดตใช่ไหม แต่ปรากฏว่าตอนนี้นะครับเกมเขาอัปเดตขึ้นมานะครับเป็นเวอร์ชันสามนะครับ แต่ก่อนเป็น สองจุดสี่จุดสี่ จะบอกเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ปัจจุบันอัปเดตมีหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มมามากเลย เดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังว่าเป็นอะไรนะครับ แต่หลักๆเอาที่ที่เห็นแบบซึ่งซึ่งหน้าก่อนนะครับผม ตอนนี้กราฟิกนะครับ เออโปรดนะครับช่วยจดจำกันเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเราจะปรับมันกลายเป็น super very low นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราปรับแบบ super ultra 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 นะครับให้มันเห็นทุกอย่าง อันดับแรกคือก้อนขี้หมา ก็เป็นก้อนขี้หมาเหมือนเดิมที่เห็นเป็นสะเก็ดสะเก็ดด้วย อ่ะโอเคครับ เอาสาระดีกว่า ตอนนี้ครับการเคลื่อนไหวของ เอ็น พี ซี ทุกอย่างนะครับ ทั้งปืนและเอนะครับ ตอนนี้ก็อาทิเช่นเจ้าปื๊ด นะครับผมปื๊ดเขาจะเดินมีระบบมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ยปื๊ดเขาจะมาลุมโทรมนะครับตัดต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม ปัจจุบันนี้นะครับพวก carpenter หรือคนตัดไม้ทั้งหลายเนี่ยเขาเริ่มกระจัดกระจายครับไปตัดไม้ตามรอบเมืองครับผม อาทิเช่น เอ๊ะเห็นมันอยู่แถวนี้ นี่เปิดเฮดบ๊อบเห็นไหมครับ มันเดินไปตัดไม้โซนโน้นครับ เริ่มกระจัดกระจายกันไปไม่ได้ลุมโทรมต้นไม้ต้นเดียวแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเรา <laughs> เดี๋ยวต้องลดจริงๆครับว่าดูไม่รู้เรื่อง ตอนนี้นะครับผมที่ cooking นะครับผมเขาเรียก cooking pot ป่ะหรือว่าไอที่ทำ cooking อ่ะจะเริ่มมีนะครับมีคนครัวหนึ่งคนมาคอยทำอาหารนะครับผม แล้วก็เหล่าเอเออทั้งหลายก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เหล่า mining นะครับผมหรือว่าคนคนขุดไอเนี่ยขุดแร่ใช่ไหมที่ว่าเขาจะคอยเอาหินมาให้ครับเขาจะกระจัดกระจายกันไปแล้ว ซึ่งนี่คือผลดีนะครับ เป็นสิ่งที่เกมมันอัปเกรดขึ้นไปเป็นอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเราก็ดีใจนะครับ ต่อมานะครับคือสิ่งที่อัปเกรด อันนี้คือในเรื่องของระบบที่เห็นซึ่งหน้า ต่อมานะครับสิ่งที่สองที่อัปเกรดเข้ามาไล่ให้ฟัง เรื่องของการวาง building นะครับ ตอนนี้มี iPad แล้วครับ สามารถเลื่อนดูสคริปต์ได้นะครับผม เดี๋ยวเราปรับไอ้กราฟิกลงแล้วกันจะเล่นกันได้หน่อย เรื่องของ building นะครับ แต่ก่อนในการที่เราจะวางของบางอย่างจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะกลืนไปในดินไปในหญ้าเลยนะ ตอนนี้ครับเขาทำการปรับใหม่ครับ ให้มันนะครับคล้ายๆเอียงตาม shape ของพื้นนะครับผม อ่าต่อมานะครับผมเขาได้เพิ่มทำให้นั่นแหละทำให้บ้านไม่ลอยครับ จากแต่ก่อนในเวลาวางบ้านเนี่ย ถ้าเกิดวางในพื้นที่ต่างระดับในบ้านมันจะลอยใช่ไหมตอนนี้เขาทำมันไม่ลอยแล้วครับให้อยู่ชิดพื้นจมกันไปได้ ต่อมาแถบสีแดงด้านล่างครับเขาเพิ่มเป็นเรื่องของเลือดของ player เข้าไปนะครับผม เพิ่มเพราะอะไรนะครับ เพิ่มเลือดของ player ไปปุ๊บ ต่อมาก็เพิ่มเรื่องของ combat system หรือว่าระบบต่อสู้ ซึ่งมันก็ไปสัมพันธ์กับตรงที่ว่าในตอนนี้นะครับผมเขาบอกว่ามันมีพวก bandit หรือว่าพวกเหล่าโจรนะครับมาจู่โจมหมู่บ้านแล้ว แล้วก็มีระบบต่อสู้พื้นฐานขึ้นมา ก็ยังจะมาลองดูอยู่นะว่ามันจะโผล่มาแล้วแบบอยาก fight จังเลยเนี่ย โอเคนะครับ ไล่ต่อให้จบคงได้รู้กันถูกนะครับผม มีระบบต่อสู้ มีระบบเลือด ตอนนี้นะครับผมมีทั้งตัวก้อนโคลนแล้วก็อิฐ ในที่นี้โคลนในที่นี้อาจจะหมายถึงเหมือนปูนซีเมนต์หรือคอนกรีตครับเพื่อไปก่อทำเป็นกำแพงว่าปัจจุบันแต่ก่อนเนี่ยเราใช้แค่ไม้และก็หินครับในการก่อปัจจุบันนี้เริ่มมีอิฐ แล้วก็ clay เนี่ยหมายถึงโคลนแต่น่าจะหมายถึงอารมณ์ปูนปูนแหละพวกนี้ครับผม ต่อมานะครับผม เอ่อบอกว่าเราสามารถที่จะเขยื้อนบ้านนะครับ ให้ใกล้หรือไกลออกไปได้โดยการ scroll เมาส์ซึ่งเป็นปัญหาของคลิปที่แล้วนะครับ โอเคเขาบอกว่าตอนนี้ทำให้คอมพิวเตอร์ที่ช้านะครับผมสามารถโหลดได้เร็วขึ้นไม่ไม่จริงครับ ช้ายังไงอย่างนั้นเลย save slot ตอนนี้เพิ่มมา หก มี เอ ไอ Bandit หรือ Outlaw ครับ สามารถสร้างกำแพงและประตูได้ มีทะเลอยู่ล้อมรอบโลกนะครับผมแล้วก็เอ่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาก่อนสิเราอ่านข้ามอะไรไปหรือเปล่า ตอนนี้มีโพยเปิดกันซึ่งหน้าแหละไม่ตัดด้วย <laughs> หน้ามึนไม่ตัดด้วยนะครับผมก็อ่านโพยแป๊บนึงนะ หรือเขาเขาจะบอกว่ามันจะมีเรื่องของถ้ำครับ แล้วก็เมืองที่สามารถสำรวจได้ เดี๋ยวไปสำรวจกันนะครับคลิปนี้ขี้เกียจฟาร์มนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอสำรวจ map ก่อน เราจะไปสำรวจเรื่องของทะเลล้อมรอบครับ แล้วเขาบอกจะมีถ้ำแล้วก็เมือง ซึ่งก็ไม่รู้เมืองอื่นในที่นี้หมายถึงเมืองของคนอื่นหรือเปล่า แล้วจะไปตามล่าพวกเกรียน เอ ไอ นะครับที่บอกว่าเป็นพวก Outlaw หรือว่าพวก Bandit นะครับพวกโจร อยู่ที่ว่าหลักๆประมาณนี้ โอเค pause ไปที่ว่ามาก็มีเท่านั้นแหละ ตอนนี้ครับยนโฉมกราฟิกระดับก้อนขี้หมาแบบมีสะเก็ดนะครับผมแล้วก็ข้าวบาเล่สวยงามนะครับ โอเค กลับมาสู่ความเป็นจริงครับ Exit เอาว้าว นี่ขนาด medium เหรอ เฮ้ย จริงๆพี่น็อตปรับ ultra นะเมื่อกี้ อ๋อ น่าจะ ultra ครับแต่มันน่าจะแค่ bug เมนูเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวลองปรับ ultra ดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมาจากนี้ไหม จริงๆ น่าจะเป็น ultra ครับ แค่ bug เมนูเฉยๆโอเค save โอ้ว้าว <laughs> มองไม่รู้เรื่องเลย โอเคนะครับผม แค่ medium ก็ไม่น่า run ผ่านแล้ว เพราะฉะนั้นนะอะเรา medium ดูก็ได้ว่า medium จะ run ผ่านไหม ถ้า run ผ่านก็ใช้ medium กันไป ส่วนเอ่อ anti-aliasing นี่ low ไปเลยจ้ะไม่จำเป็น view distance เราแค่ medium พอ post process medium effect medium detail medium save ไม่ช่วยอ๋อได้มานิดนึงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวปิดเจ้าอ่า head bob และ motion blur head bob คืออะไรเวลาวิ่งนะตับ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 ใช่ไหมหัวมันจะสั่นซึ่งไม่ดีครับปวดหัว โอเค ดูซิว่า โอเคครับ ระดับนี้ก็น่าจะได้แล้ว เอาแค่ระดับ medium ก็พอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้คนทำอาหาร อืมอืมอืมแต่ก่อนนะครับ interface ด้านล่างนะครับผมมันจะไม่มีโชว์ใช่ไหมเป็นอาวุธต่างๆ ตอนนี้โชว์ละ อยู่ที่ว่าเขาก็มีโชว์นะครับผมว่าตอนนี้เออเมืองเรานะครับพิมพ์เมืองเราของรับพิมพ์ <laughs> เมืองเรานะครับผมมีอายุเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตอนนี้ปล่อยไปรู้สึกว่าตอนนี้เมืองนี้เราไม่ต้องบริหารอะไรมากนะครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ย เรื่องของอาหารและน้ำเนี่ยเขาอยู่กันจนเต็มร้อยอะครับน้ำก็เต็มร้อยอาหารก็สองร้อยยังไงกินกันไม่หมดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปก่อนเพราะฉะนั้นขอเอาเวลานะครับผมไปสำรวจดูแล้วกันเขาบอกว่ามีทะเลล้อมรอบโลกใบนี้ ซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า ถ้าวิ่งกันยาวก็ตัดกันหน้าแหกก็บอกให้รู้ไว้เลย โอเคโอเคไหนๆก็พาไปสำรวจแล้วกันว่าไอ้พวกปืนทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เอ๋ <laughs> เดี๋ยวคนก็ดราม่าชื่อแม่อีกโอเคนะครับผมเขาไปตัดไม้กันแถวไหนยังไงเห็นเดินแฉลบมาแถวนี้ อย่าบอกนะเขามาเปลี่ยนมาลุมโทรมต้นไม้แถวนี้แทนน่ะ เอ๊ะสำรวจชีวิตปื๊ดนะครับผมเขามาสับอ่ะเราสับด้วยครับ ยังคงเอาด้ามไม้ <laughs> ยังคงเอาด้ามขวานสับอยู่ดีอ๋อนี่ครับผมเขาก็แยกย้ายกันไปครับ ตามต้นไม้ต่างๆที่ยังพอใจ รู้สึกจะเพิ่มเบอร์รี่เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนฟันเบอร์รี่แล้วไม่โชว์ อันนี้อ๋อกล้องบังสักครู่นะครับ เอาไว้แถวนี้ละกันไม่น่าบัง ถ้าเกิดเราฟันเบอร์รี่นะครับ จะขึ้น red berry ขึ้นมาหนึ่งใช่ไหมแต่ก่อนมันจะมีแค่บาเล่ครับ ปัจจุบันนี้เบอร์รี่แล้ว ซึ่งรู้สึกกด B มันจะโชว์ interface ขึ้นมา ซึ่งเบอร์รี่ก็อยู่ไหนอ่ะ กลายเป็น food ไปแล้วเหรอ เอ๊ะทำไมทำไมฟันเบอร์รี่แล้วมันไม่โชว์ว่ามีเบอร์รี่นะครับผม ไหนลองแป๊บหนึ่งลองฟันเบอร์รี่สิ เฮ้ยเมาส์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 ลูกพ่อ ลูกพ่อเมาส์ เมาส์ไม่รักดี อ่ะโอเคได้ละนะครับผม เออฮะเบอร์รี่ขึ้นโชว์ครับผม แต่ไม่ได้เก็บมาอยู่ในไอ้ส่วนของ Inventory ต่างๆ เพราะฉะนั้นปล่อยมันไปครับ ไปสำรวจดีกว่าเขาบอกว่ามีถ้ำแล้วก็มีเมืองให้สำรวจ แล้วก็สามารถสร้างกำแพงได้แป๊บนึงนะครับกำแพงและประตู Artisan Building ตอนนี้นะครับ สามสี่ อย่างตอนนี้เหมือนเดิมหมด ตอนนี้นะครับ Wooden Wall หรือว่ากำแพงไม้นะครับผม น่าจะหมายถึงล้อมรอบเมืองครับ เอาไว้ป้องกันพวก bandit และพวกนี้มันอาจจะจำเป็น แล้วก็ Wooden Gate ประตูไม้ แล้วก็ Standing Torch นะครับ คือคบเพลิงแบบตั้ง เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวดูถ้าคลิปนี้เวลาเหลือก็ค่อยไปทำพวกนั้นกัน แต่ว่านี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ก็หวดมาเวลาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอเคครับ เป้าหมายของคลิปนี้นะครับ อยากไปสำรวจให้รู้จริงๆก่อนว่าที่เขาบอกว่ามีเพิ่มทะเลแล้วก็พวกถ้ำเนี่ยเข้ามาเราจะหาเจอหรือเปล่า นี่เล่นกันสดๆนะครับ คืออ่านจะอ่านที่เขาบอกว่าจะอัปเดตแล้วก็มาวิ่งกันสดๆอย่างนี้เลย ตอนนี้ก็ได้เวลาวิ่งหาพวก bandit ครับ อยากรู้มันอยู่แถวไหนครับผมเขาเรียกว่าจบปริญญาตรีครับเป็น bandit เล่นเองตบเอง <laughs> โอเคนะครับผม แต่ก่อนเราไม่เคยวิ่งไกลออกมาจากหมู่บ้านขนาดนี้เลยนะครับ โอเค มันขึ้น save วิ่งเรื่อยๆนะครับผม อืมเขาเปลี่ยนแต่ก่อนรู้สึกว่าพื้นดินมันจะไม่ค่อยเป็นลูกๆลักๆอย่างนี้นะ แต่ก่อนมันจะเรียบเนียนยังกระทาด้วยโลชั่นนะครับผม โอเค ขึ้นมาเรื่อยๆ ไหนว่าถ้ำไหนบอกมีถ้ำไม่สำรวจ ไหนว่าถ้ำ ถ้ำมันต้องตีนเขาสิ เราขึ้นมาซะบนเขาเลย อืม มีถ้ำแล้วก็มีเมืองให้สำรวจเหรอ แล้วถ้ำและเมืองที่ว่าเนี่ยมันอยู่ไหน นั่นน่ะดิ <laughs> วิ่งหน้ามึนไม่แน่คลิปนี้อาจจะไม่ได้อะไรก็ได้นะครับผม ไม่มีจริงอะ และเขาบอกว่ามันมีทะเลล้อมรอบ แล้วจะไปยังไงในเมื่อต้นในเมื่อมันมีไอเนี่ยภูเขาเบลเลอร์เบลล่าเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยไอ้แถวนี้เหมาะกับการตั้งเมืองนะครับ ดูสิ เพราะมันมีก้อนหินขี้หมาอยู่ตรงนี้ ลองขุดดูซิว่าได้แร่อะไร เย้เฮ ขุด ได้ stone แล้วก็ clay stone แล้วก็ clay แสดงว่าการจะได้ brick นะครับ ต้องแปรรูปก่อน รู้สึกว่าการจะแปรรูปต้องสร้างเจ้า resource ขึ้นมาใหม่ไหม ก็ไม่นะ แสดงว่าต้องแปรรูปในใน Blacksmith เหรอ โอเคนะครับ ไม่รู้ไม่สนไม่จ่าย โอเคนะครับ ต่อเนื่องกันอยู่ที่ว่า ไหนว่า cave ไหนว่าถ้ำเดี๋ยวต้องไปดูตามฝรั่งครับผมว่าถ้ำที่ว่าอยู่ที่ไหนอยากจะไปสำรวจจัง ถือ torch ก่อนแล้วกัน ไม่เจอ bandit เลยทั้งนั้นนะครับผม หรือ bandit มันจะ spawn มาแถวหมู่บ้านคอยโจมตีหมู่บ้านเรา สรุปนะครับ รู้สึกการวิ่งหาทะเลนะครับ น่าจะเป็นไปไม่ได้ เขาน่าจะสร้างมันนอก map มากกว่า แต่อยู่ที่ว่าใน map ที่เขาทำเนี่ย เขาเล่นเอาภูเขานะครับผมมาขวางกั้นทุกอย่างครับให้ไปไม่ได้เลย เล็กๆนั่นอะไรเนี่ย อือฮึอือฮึอือฮึหมู่บ้านนั้นมันมันบริหารกันได้อยู่แล้วครับ เราปล่อยไปได้เลยนะ อยู่ที่ว่าอนาคตนะครับ เกิดเกมมันเป็นใน concept ที่ถูกต้องจริงนะ เราสร้างเสร็จหมู่บ้านนึงก็ขยายไปเรื่อยสร้างเสร็จหมู่บ้านนึงก็ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยจนณจุดจุดหนึ่งครับเขาก็จะมาประจบกันเองเหมือนประเทศครับ ประเทศหนึ่งประเทศสองประเทศสามประเทศ เมื่อก่อนก่อนที่เขาจะรวมประเทศกันต้อง pause และอธิบายครับเดี๋ยวมัน แต่ก่อนนะครับก่อนจะมีประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเมือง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 ต่างๆนะครับผมประเทศไทยเนี่ยแต่ก่อนก็ยังไม่ใช่ประเทศไทยโดยสมบูรณ์มันก็จะออกแนวเมืองจันทร์เมืองตากเมืองโน่นเมืองนี่มีเจ้าเมืองเป็นของมีเจ้าเมืองปกครองกันเองหมดครับจนเขาเริ่มรวมตัวกันได้ก็กลายเป็นประเทศไทย มั่วหรือเปล่าไม่รู้มั่ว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 นะครับผมแค่คิดว่ามันน่าจะใช่อ่ะโอเคอยู่ที่ว่าเอ่อวิ่งสำรวจกันมาก็หลายนาทีแล้ว นั่นอะไร ก็แค่ภูเขาธรรมดาแถวนี้ เรียบเนียนวาสลีนมากแป๊บนึงนะถ้าตามหลักถ้าเกิดใต้ใต้ตีนเขามันน่าจะพอมีถ้ำสิ แต่ได้เวลาไปแอบดูของฝรั่งครับ แล้วก็มาดูถ้ำเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็มาอัดคลิปแล้วก็บอกว่าไม่รู้มาก่อนหาเจอนะครับผม เริ่มมืดแล้วฮะ หรือว่า bandit มันจะจู่โจมหมู่บ้านเราตอนกลางคืนเดี๋ยวกลับไปหมู่บ้านมันโดนฆ่าตายยกหมู่บ้านคราวนี้งานเข้าเลย เขาน่าจะเพิ่มระบบสัตว์ป่ามาให้นะนี่คือภูเขาที่ เรียบเตียนนะครับผมแต่น่าจะขึ้นไปไม่ได้แน่นอน แสดงว่าทะเลนี่ต้องหาทางโกงครับโดยการเหินขึ้นบนฟ้าแล้วก็ไปมองว่ามีทะเลจริงหรือเปล่าเขาเพิ่มมาแบบนี้เราก็ต้องเชื่อไปอย่างนั้นนะครับผมป่ะหาทางกลับหมู่บ้านซึ่งนั่นแหละปัญหา หมู่บ้านอยู่ไหนอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวลองวิ่งกลับไปดูก่อนแล้วกันแล้วก็คลิปนี้ยังใส่เอาแนวสัพเพเหระครับมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง และถ้าเวลาทันก็คงจะสร้างโน่นสร้างนี่ให้ดูสองสามอย่างครับแล้วค่อยไปเริ่มดูที่คลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้ระดับ medium ก็ลื่นไหลนี่หว่าแล้วคลิปที่แล้วปรับ low ทำไมไม่เข้าใจจริงๆ โอเคนะฮะไม่เจออะไรจริงๆนะครับผมไปกลับหมู่บ้านกัน หมู่บ้านเราแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยวิ่งหามานานแล้วนะ วิ่งตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกไปขึ้นกลางคืนจนดวงอาทิตย์ขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่ะยังหาหมู่บ้านไม่เจอเลย เอ๊ หรือมันกำลังจะตกหรือมันกำลังจะขึ้นหรือโลกกำลังจะแตก เฮ้ย บนนั้นมีไฟบนนั้นมีไฟบนนั้นมีไฟ แป๊บนึงนะครับผมหรือว่านั่นจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าถ้ำที่เขาบอกให้เราไป explore ได้ น่าสังเกตไกลๆไหมครับผมมันซูมไม่ได้แต่ตามหลักเดี๋ยวจะซูมไปให้หรือไม่คนก็น่าจะมองเห็นครับจุดแดงๆเล็กๆน่ะเหมือนจะเป็นไฟนะครับผม หรือว่านั่นคือหมู่บ้านหรือถ้ำที่เราไปสำรวจเพราะพี่น้องไม่เคยสร้างบ้านบนเขามาก่อนนะครับผม เอากลับมามืดอีกรอบแล้ว นี่ยังหาหมู่บ้านตัวเองไม่เจอเลยอะไม่เป็นไรครับตอนนี้เป้าหมายของเราครับคือการไปสำรวจที่โน่นครับเพื่อให้เข้าเป้าหมายว่าเราต้องสำรวจให้ได้นะครับส่วนเรื่องการสร้างเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเวลาพอก็ไปสร้างเวลาไม่พอก็เดี๋ยวค่อยขึ้นคลิปหน้าทำมาหลาย episode ดีคนได้กดติดตาม ใครดูคลิปแรกใครดูคลิปนี้คลิปแรกก็กดติดตามนะ hard sell ขายของนะครับผม ใครดูแล้วก็อย่าลืมลงไปกดไลค์กันดิพี่พี่น็อตไม่ใช่พวกสายแบบว่ากระทืบไลค์อะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับผมแต่อย่างว่าถ้าดูก็กดไลค์กันนิดนึงให้รู้ว่าเรตติ้งมันยังโอเคอยู่ พวกคลิปที่ไลค์มาน้อยๆได้เลิกทำไอ้ที่แบบว่ามันยังพอมีไลค์ได้ทำต่อ เนินแค่นี้นี่ก็ก้าวไม่ขึ้นนะครับผม อยู่ที่ว่าเลมันมาถูกทางไหมเนี่ย โอเคครับยังมีแสงไฟอยู่บนโน้น แต่หมู่บ้านเราไม่ได้ติดไฟอ่ะต้องหากลางวันอย่างเดียวครับไม่กลางคืนหาไม่เจอแน่ๆ น่าจะเป็นสาเหตุที่ต้องมี standing torch มั้งครับเพื่อให้รู้เราเดินไปทิศทางไหนในการกลับบ้านตอนกลางคืนนะครับผม อยู่ที่ว่าขึ้นยากชิบเป๋งเลย อย่าบอกนะว่า stuck อยู่ตรงเนี้ย ติดเหรอแป๊บนึงนะครับ หาเนินที่มันขึ้นง่ายๆก่อน มองไม่เห็นน่ะ โอเค ทางนี้น่าจะขึ้นได้อยู่ โอเค ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับผม ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป ทางนี้ใช่ไหมวะนู่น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 ตรงนู้นมีแสงไฟ แสดงว่าทางนี้ไม่ใช่ โอเคนะครับผมค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อย มาถูกทางใช่ไหมเนี่ย น่าจะถูกนะครับ ไม่น่าผิด โอเคนะครับผม ทำไมไกลจังวะ <laughs> เฮ้ยแป๊บนึงนั่นอะไรอะไฟน้อยๆนะหรือว่าจะเป็นไฟของ cooking pot ของเรา มองไม่เห็นเลยอะภูเขาน่าจะบัง อยู่ที่แรกนะครับพี่น็อตจะจำไว้ว่าการเฉียงกลับหมู่บ้านตัวเองนะครับ คือหันหลังและเฉียงเฉียงไปเหมือนทางที่มา ตอนนี้คือหลงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับกลับหมู่บ้านตัวเองไม่ถูกแล้วหรือว่าเราก็ไปที่ที่ใหม่ มันดูอลังการกว่าหมู่บ้านเราเยอะเลยนะครับ มันจะเป็นหมู่บ้านโจรหรือเปล่าอ่ะ หรือว่ามันจะเป็นแค่ถ้ำที่เราไปสำรวจ โอเค ไม่เป็นไร เรามีขวานนะครับ ใครมาอะไรเราก็จามหัวได้นะครับผม แต่ไม่รู้นะครับว่าระบบ Combat System ที่เขาให้มาเนี่ย ต้องใช้มีดหรือเปล่า หรือว่าใช้ขวานก็จามหัวได้แล้ว โอเค คิดว่าน่าจะถูกต้องนะ โอเคนะครับ ก่อนถึงกด save ไว้ก่อนได้ไหม <laughs> กลัวงานเข้า save ไปนะ โอเค อยู่ที่ว่ามี standing torch อยู่บนนี้ครับ อืม หมู่บ้าน ชาวเขาหรือว่าโจร ดีจ้า ดีจ้า โอเคครับ น่าจะเป็นถ้ำที่เขาบอกว่ามีถ้ำให้สำรวจได้ โอเค ว่าสามารถใช้ได้ด้วยฮะ ใช้ได้จริงอะแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้กด F เหรอ กด F to fast travel เอ้า fast travel กลับหมู่บ้านได้เหรอ จริงดิ เดี๋ยวลองดูนะครับผม แล้วบ้านเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ โอเคนะครับผม ไม่เป็นไร นี่น่าจะเป็น เหมืองมันคืออะไรแป๊บนึงนะครับผมไม่เข้าใจ สงสัยพี่เราต้องหาทางมาครับ มาตั้ง simple settlement นะครับแถวๆนี้แล้วเผื่อในเหมืองนี้นะครับ มัน อ๋อ ในนี้ไม่มี simple settlement ครับ เพราะฉะนั้นครับ เกิดพี่น็อตเอา simple settlement มาตั้งปั้งนะครับผมชาวบ้านก็อยู่ตรงนี้ได้เลย ถือเป็นการขยายให้ชาญฉลาดนะครับผมจะกลางวันอีกรอบแล้ว โอเค แล้วนั่นอะไรใช่หมู่บ้านเราไหมฟ้าฟ้าตรงโน้นอ่ะ ไม่รู้ครับไม่สนครับ ตอนนี้ปล่อยพวกนั้น อย่างว่าครับเกมสร้างเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาบริหารกันเองครับ ตอนนี้เขาไม่อดตายไม่มีน้ำไม่มีทางขาดน้ำอยู่แล้วนะครับ เราก็มาดูพื้นที่ใหม่ ซึ่งในนี้ก็เป็นเหมืองแร่บางอย่าง น่าจะเป็นเหมืองแร่นะครับว่าเป็นถ้ำอยู่ที่ว่าข้างในนี้ว้าวเขาทำออกมาดีมากเลยอะ saving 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 แล้วทำไมตัวติด เหมือน fast travel มาอีกมุมหนึ่ง <laughs> เพื่อ ทะลุมาที่หมู่บ้านอ๋อ โอเคครับผมนี่นี่เองนี่นี่เองก็ว่าทะเลอยู่ตรงไหนนี่เดินแบบไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริงๆไม่ได้ไปล่อใครมานี่คือเดินแบบหน้ามึนนี่มันครับทะเลที่บอกว่าอยู่นอกโลกถึงว่าเราก็มองเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมีมีจุดไฟเล็กๆอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปสำรวจกันนะครับผมอยู่ที่ว่าตอนนี้หาทางตั้งรกรากใหม่เลยละกันกลับบ้านเก่าไม่ถูกแล้วนะครับผมโอเคยังไม่เจอ bandit สักตัวนะครับผมและยังไม่รู้อุ้ยแต่ที่นี่มีบ้านรองรับประชากรเยอะมากตั้ง Simple Settlement ปั้งหาทางปลูกข้าวดีๆเนี่ยอยู่กันได้ยาวเลยเนี่ยหรือว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เพิ่ม เอ ไอ เข้ามาให้ก็ไม่รู้นะครับเพราะตามหลักเนี่ยถ้าเขาแบบว่ามี เอ ไอ มาให้เลยมันจะดูคลึกครื้นมากกว่านี้เยอะเลยนะไม่รู้ครับว้าวนี่แบบพี่น็อตไม่รู้นะจริงๆแล้วเกมนี้ใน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 โลก YouTube เนี่ยมีคนเล่นอยู่ไม่กี่คนนะในฝรั่งที่พี่น็อตเห็นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนเองดังๆก็ไม่ได้ทำด้วยมองว่าเขาพัฒนาไปได้เอาตามตรงไม่ไม่ไม่โกรธกันนะมันดูพัฒนาได้ไกลกว่า Raft อีกนะ Raft เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สาม คือคลิปแรกที่เล่นแล้วก็ศูนย์สี่และศูนย์ห้าออกแนวแก้บั๊กด้วยซ้ำเพิ่มแค่กลางวันกลางคืนและเก้าอี้มาสามตัวเก้าอี้โต๊ะแล้วก็คบเพลิงนอกจากนั้นไม่เพิ่มเลยนะที่เหลือเป็นความครีเอทีฟของแต่ละคนแต่ละยูทูบเบอร์ที่ทำแต่เกมเนี้ยเป็นน็อตเผลอแป๊บเดียวอ่ะมีคอนเซปต์ที่ดีแต่ปรากฏว่ามันสามารถพัฒนาปึ้งปึ้งเกินกว่าที่เราคิดไว้อ่านเมื่อกี้นี้คิดว่ามันจะกากๆปรากฏวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยมีถ้ำวิ่งมาเฮ้ยมีทะเลไม่โกหกเราสักอย่างแป๊บนึงนะครับผมว้าวว้าวว้าวเกมนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์ปังครับมีสิทธิ์ปังเดี๋ยวพี่น็อตจะพยายามผลักดันมันเรื่อยๆแล้วกันให้ยูทูบเบอร์แล้วก็ viewer นะครับยูทูบเบอร์ไม่ใช่สิให้ viewer หลายคนนะครับดูแล้วน่าจะชอบกันมั้งแต่อยู่ที่ว่าตกไปตายไหมมี เอช พี นะครับอยู่ข้างล่างแต่กลัวตกที่สูงตายจังไปสำรวจหมู่บ้านโน้นกันนะครับผมน่าจะเป็นแค่หมู่บ้านโล่งๆของพวกนี้แหละแต่ดีครับผมที่ได้สำรวจไม่ตายใช่ไหมจ๊ะยังไม่เจอ bandit สักตัว outlaw ก็ไม่มีนะครับผมโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งยังไม่รู้อยู่ดีครับว่าเบอร์รี่มาใช้ทำอะไรแต่ตัวละครเรานะครับผมยังออกแนวกึ่งๆแบบเป็น god อะคือแบบมันไม่มีความหิวไม่มีความเหนื่อยไม่มีความอะไรเลยคือด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วคอนเซปต์มันควรที่จะให้เราเป็นคนคนเดียวคนแค่คนแค่คนหนึ่งอะบุคคลธรรมดาที่เริ่มสร้างนี่มันให้ความเป็น god ให้ความเป็นพระเจ้าว่ามึงไปฟาร์มไม่ต้องมีความหิวคนที่หิวคือชาวบ้านการใช้ทรัพยากรต่างๆคือมันอย่างนั้นน่ะมองว่าสิ่งที่ควรจะมีก็คือควรจะให้ตัวละครเรามีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้นะครับผมแต่อย่างว่าครับพูดภาษาไทยไป developer ก็ไม่เข้าใจหรอกก็ไม่เป็นไรครับเขาก็คงจะมีคนที่เขียนไปคล้ายๆกับพี่น็อตเป็นภาษาอังกฤษไปอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูไปในไอเดียเขาแล้วกันที่เขาแจงถ้าเขามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องถ้าเขาไม่มีเดี๋ยวก็ไปเขียนเติมให้นี่มั้งกำแพงโอเคครับไม่ต้องสร้างเลยครับผมมีคนสร้างให้เห็นแล้วนี่คือ Wooden Wall นะครับผมซึ่งเราไม่ได้สร้างเอง <laughs> มาดูหยิบของเขามาดูแล้วก็รีวิวครับนี่คือ Wooden Wall นะครับผมอ่ะโอเคอยู่ที่ว่านี่คือ Wooden Gate แล้วก็มีลุงปื๊ดที่ท่าทางจะใจดีนะครับผม โอเคนะครับผมลุงปื๊ดไม่ฆ่าเราใช่ไหมปื๊ดครับปื๊ดปื๊ด โอเคนะครับผมไม่ไม่ใช่ outlaw ครับไม่ใช่พวก bandit และ bandit หน้าตายังไงนี่สิปัญหา หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มี เอ ไอ อาศัยอยู่นะครับผม ซึ่งมีลุงปื๊ดอยู่ เอ๊ะ <laughs> มีหีบด้วยเหรอ เฮ้ยมีหีบหลายอันอะแป๊บนึงนะ ถ้าเราเก็บเราจะกลายเป็น outlaw หรือว่าพวก bandit หรือเปล่าอะแป๊บนึงนะ ขอลองเปิดในตาราง craft นะครับผมมันยังไม่มีหีบให้นะ เห็นไหม เอ่อไม่มีไม่มี chest ครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยเขามี chest ให้เรา loot ได้ น่าจะหมายถึง fast travel ว้าว เขาสร้างหมู่บ้านให้เราแล้วเหรอ ให้เราไปกลับได้ แต่ว่าโต๊ะไม่สามารถใช้งานได้ครับ แสดงว่าเป็นหมู่บ้านของคนอื่นครับผม แล้ว loot นี่ล่ะ ได้ iron bar ว้าว <laughs> ออกแนวปล้นนะเนี่ย ไหนอีกอันหนึ่งสิ เขาไม่ได้ปล้น เขามายืมเฉยๆ เฮ้ย มีปื้นสองคนเหรอทำไมมีอันนี้ โอเคนะครับผม อยู่ที่ว่าอ่ะ เดี๋ยวลองวิ่งไปที่สุดทะเลดูครับผม แล้วก็ลองเขาเรียกว่ายังไงดีนะ อ่าลองไปที่สุดขอบทะเลแล้วลองดูว่ามีหมู่บ้านไหนอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า นี่เขาดีอ่ะเขาล้อมกรอบหมู่บ้านตัวเองให้กลายเป็นหมู่บ้านชาว ชาวเก็บหินชาวเหมืองเขาไม่ได้ปลูกข้าวนะครับ อนาคตเป็นน็อตมองว่ามันน่าจะแบบว่าทำให้หมู่บ้านในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย มีความแตกต่างอาทิเช่น หมู่บ้านนี้มีทรัพยากรที่ล้อมกรอบคือข้าวใช่ไหมหมู่บ้านโน้นมีแร่ใช่ไหมหมู่บ้านโน้นอาจจะมีทรัพยากรสัตว์ใช่ไหมอาจจะแบบมีการค้าขาย trade กันอะไรพวกนี้นี่คอนเซปต์ที่มองว่าอาจจะไปได้ไกล ถ้าเขาทำไปตามแนวที่เราว่าก็เจ๋ง ถ้าเขาไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรครับ เกมมัน เล่นฟรีอ่ะเราจะเอาอะไรมากนะครับผมแต่โดยรวมพี่น็อตที่บอกว่าทำไมเราชอบเล่นเกมฟรีพวกนี้คือมันมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดนะครับผมเราชอบดูว่าเขาพัฒนากันไปยังไง ซึ่งตอนนี้มีกำแพง invisibility นะครับ เดินชนไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดวิ่งไถๆไปน่าจะพอได้อยู่มั้ง มันใกล้ทะเลขึ้นไหมอ่ะ ใกล้ขึ้นทีละนิดนะครับผม อยู่ที่ว่าแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านบนเขาที่เราผ่านมา หมู่บ้านชาวเหมืองตรงนี้ เดี๋ยวลอง fast travel ดูนะครับผม นี่คือ เออเป็นเว้าทะเลเข้ามา อีกหน่อยน่าจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับผม น่าจะพอมีอยู่นะ ขึ้น saving รัวๆเลย สุดขอบแล้วครับผม นี่คือมุมตรง นี่คือมุมข้าง หันมา นี่คือมุมไปต่อไม่ได้แล้ว โอเคนะครับผม เป็นกำแพงล่องหน ถ้าเกิดว่าขอลองไปทดสอบเรื่องของ fast travel ละกันและคลิปนี้ ยังไม่ขอสร้างอะไรทั้งนั้นครับ เดี๋ยวจะลองกลับไปดู ถ้า fast travel กลับไปหมู่บ้านตัวเองได้ ค่อยไปดูครับผมว่าหมู่บ้านตัวเองที่เราตัวเองสร้างเนี่ย เราควรจะบิวอะไรเพื่อป้องกัน bandit ไหม แต่ยังไม่เจอนะครับผม ทำไมรู้สึกว่ากลางวัน เอ้ยกลางคืนมันนานกว่ากลางวันอะ รู้สึกปะ ไปเดี๋ยว fast travel กลับบ้านตัวเองดีกว่า แต่ไม่รู้มันจะกลับถูกหรือเปล่านะ หรือมันจะแค่กลับไปตามป้ายต่างๆ โอเคนะครับผม แต่เขามีจุด fast travel จุดนั้นจุดนี้แล้วก็จุดนู้นแล้วนะ แต่อยากรู้จังว่ามันจะไปโผล่ยังไง มองนะครับ มุมไกลๆเนี่ยไม่เจอคบไฟแสดงว่าไม่มีหมู่บ้านแล้วนะครับผม โอเค ถือว่าอืมเซอร์ไพรส์นะคลิปนี้ ค่อนข้างแตกต่างกับคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองครับ อันนั้นคือเรารู้ base พื้นฐานของมันแค่มาสร้าง แต่นี่คือการสำรวจ การสำรวจมันสนุกไงใช่ไหมลุง อ่ะ นี่เขาเรียกว่าการขุดทอง <laughs> ขุดทอง ขุดทอง เอเชีย นะครับผมอ่ะช่วยขุดครับ ช่วยขุด มาแย่งทรัพยากรลุงครับ ไม่มีอะไร เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฝั่งเรามันมันมัน craft ขึ้นมาเหรอ แป๊บนึงนะ เจ้านี่คือ ไม่ไม่เก็บลงไปก่อน เอ่อ ไม่ใช่ อันนี้คือ อ้าว ทรัพยากรของเรา craft brick มาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ brick brick พี่น็อตเก็บมาจากไอ้นี่พวกหีบของของคนเหมืองที่นี่ หมายความว่า และถังน้ำนี่คืออะไรอะ water เหรอ โอเคนะครับผม มาเดี๋ยวลองกลับบ้านดูแล้วกัน และ brick สร้างยังไง brick ต้องใช้เจ้านี่สร้างเหรอ เดี๋ยวต้องกลับไปลองดูที่หมู่บ้านตัวเองครับว่าสร้าง brick ยังไง อยู่ที่ว่าตอนนี้ต้องหาป้ายกลับบ้านให้เจอ ป้ายอยู่นี่ fast travel F เพื่อกลับไปที่วาเลนไมล์แล้วก็เซาวาเลน แสดงนะครับผมว่านี่คือวาเลนนี่เป็นนามสกุลเขาหรือเปล่าแสดงว่านามสกุลของตระกูลนี่ครับตระกูลวอเลน วอเลนเซาคือน่าจะเป็นที่นี่ เพราะว่าทะเลมันอยู่ทางใต้เสมอ วอเลนไมล์คือน่าจะเป็นเหมืองที่เราเพิ่งมานะครับผมใช่ไหม ถ้าเป็นตรงเหมืองที่เราเพิ่งมาก็แสดงว่านี่คือวอเรนนะครับผม เราน่าจะเพิ่งสำรวจเจอแสดงว่ามันน่าจะ explore ได้มากกว่านี้อีกใช่ไหม นี่คือทางเข้าโอเคครับผมอยู่ที่ว่าตอนนี้ต้องหาทางกลับหมู่บ้านให้เจอให้ได้ ซึ่งงานเข้าอีกแล้ว <laughs> หมู่บ้านเราน่าจะอยู่พื้นที่โล่งๆเตียนๆตรงโน้นละมั้ง น่าจะใช่นะครับผมเดี๋ยวตามคอนเซปต์นะครับวิ่งไปตรงๆไปเดี๋ยวมันก็เจอ <laughs> ไม่เจอเดี๋ยวก็งอนครับสร้าง Simple Settlement แล้วสร้างหมู่บ้านใหม่เลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราหาทางกลับหมู่บ้านตัวเองก่อนแล้วกันแม่เห็นพื้นที่โล่งๆแล้วคิดถึงบ้านตัวเอง <laughs> บนนั้นมันอยู่กับบนเขาแล้วก็อยู่ซะติดทะเลเลยเราแบบมาอยู่กลางทุ่งแบบไม่มีอะไรเลยอาศัยทรัพยากรอยู่ใกล้หินอยู่ใกล้ข้าวอยู่ใกล้โน่นอยู่ใกล้นี่สะดวกสบายเกินไปครับชีวิตมันต้องลำบากนิดๆสบายเกินไปมันก็ไม่เร้าใจนะสิเนี่ยครับแค่เดินก็ลำบากแล้วหาบ้านตัวเองกลับไม่เจอเนี่ยเอาจริงๆมันอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยอันเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งแล้วกันชื่อไหนวะ <laughs> หาไม่เจอจริงๆอ่ะเฮ้ยเฮ้เอ๊ะระหว่างกลับมาถ้าพี่น้องไม่ได้เดินเป็นวงกลมนั่นแสดงว่านั่นเป็นที่ใหม่เหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยดูจากเวลายังควรจะตัดจบคลิปได้แล้วนะเนี่ยแต่รวมตอนที่ตัดช่วงเดินเดินไปหน่อยมันก็ยังไม่เท่าไหร่เองนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะโอเคครับถ้าเกิดหาหมู่บ้านตัวเองไม่เจอนะครับเมื่อกี้เหมือนถ้านั่นเป็นทางใต้แสดงว่านี่เป็นตอนเหนือสินะอาจจะเป็นนะครับเออทางไปหมู่บ้านทางเหนือหรือเปล่าของวอลเลนหรือเปล่าวอลเลนนี่มันหมายถึงมันไม่ใช่คำศัพท์ใช่ไหมมันเป็นชื่อตระกูลใช่ไหมพี่น็อตมองเห็นเหมือนกำแพงนะครับซึ่งจากตะกี้นี้ที่เราไปสำรวจนะครับผมตรงไม้นะหรือว่าตรงเหมืองเนี่ยเขาไม่มีการกั้นกำแพงนะครับผมใช่ไหมท่านนึงนะอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้มองไกลๆเหมือนจะเห็นกำแพงอยู่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นกำแพงอยู่นั่นพี่น็อตไม่ได้เดินเป็นวงกลมใช่ไหมแสดงว่านี่เป็นที่ใหม่ใช่ไหมน่าจะไม่ใช่วงกลมครับรอบที่แล้วมันไม่ได้มีกำแพงอยู่อย่างนี้มี fast travel อีกแล้ว อุ้ยหมู่บ้านเราโคตรเป็นระเบียบเลย <laughs> อันนั้นมองหมู่บ้านตัวเองแล้วใจหาย เราสร้างบ้านสามสี่หลังใช้ทรัพยากรแบบค้าแบบ ว่าเอานิสัยโจร <laughs> นิสัยโจรเปิดฝาแงะ เปิดฝาแงะ สวยอ่ะ เฮ้ย เราหา Simple Settlement หน้ามึนแล้วมาตั้งเลยไหมโอเคนะครับผมคิดว่า รู้จักเวลาแล้วจะจบ อ้าวก็มีคนอยู่นี่หว่านะครับผม ถ้าเกิด Fast Travel ที่นี่มันจะชื่ออะไรจำชื่อไว้ก่อนนะครับ ไปไปสกิดที่ Fast Travel ไว้ก่อนแล้วจบคลิปกันก่อนละกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ต้องหาทางเดินกลับหมู่บ้านตัวเองให้เจอก่อน แล้วก็ไปเริ่มสร้างนะครับผมให้มันดูดีอย่างเนี้ย <laughs> ดูดีอย่างนี้นะครับผมก็อยู่ที่ว่าจากทรัพยากรที่เรามีเนี่ย เนียนๆเอา Simple Settlement แปะได้ไหม นะครับผม Simple Settlement ใช้ร้อยห้าสิบโอ๊ก เหมือนเป็นการเลฟหมู่บ้าน โอ้ยหมู่บ้านสวยนี่หว่า ขอหน้ามึนแปะคน <laughs> เหมือนโรฮิงญาครับตอนนี้ โอ้ว้าวดูน่าอยู่จังเลยขออาศัยหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ไล่ก็ไม่ไปใช่ไหมตอนนี้ มา อย่างว่าครับเขาก็เล่ร่อนกันมาจริงๆอ่ะ โอเคครับ เริ่มเข้าดราม่าเฉยเลยไม่เกี่ยวนะครับผมมา ถือว่าลองครับ เราเล่ร่อนครับหาหมู่บ้านตัวเองไม่เจอครับ อยู่ที่ว่าเหลี่ยมนี้ก็น่าจะได้มั้ง ลองสโกเข้าสโกออกที่เขาบอกนะครับ อย่างนี้ ทำให้มันไม่ติดนี้สามารถกะระยะที่พื้นได้ แล้วก็กด F เพื่อวาง Simple Settlement หน้ามึน หน้ามึนสร้างประชากรเลยดีไหม นะครับผม โอเค อยู่ที่ว่าเรื่องของ สามสิบแปด อ๋อ รู้สึกว่า เออมันจะไม่นับบ้านพวกนี้นะครับผม เหมือนบ้านพวกนี้มันจะเป็นทรัพยากรของเขานะครับ มันจะนับเฉพาะบ้านที่เราสร้างเท่านั้น เพราะว่าถ้านับจริงๆเนี่ย ไอ้ทับสามสิบแปดของ Citizen เนี่ยมันต้องพุ่งทะลุไปหลายร้อยแล้วครับ แต่ว่าตั้งอยู่แค่นี้ก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นปล่อยไปครับ เป็นมะเร็งเกาะอยู่ในหมู่บ้านเขาเอาโอเคครับผมคิดว่าจบประมาณเท่านี้ก่อนละกัน กลับไปที่ Fast Travel ก่อนจะได้รู้ตัวเองอยู่ที่ส่วนไหนกันแน่นะครับผม โอเค Fast Travel ตอนนี้อยู่ที่ m e l e f อ่านไม่ออกนะครับ My Fall แล้วกันนะครับผม โอเค ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะผมตามรับชม Realm of Ruluers ใน part ที่สาม part นี้อย่างที่บอกครับ point ของมันไม่ใช่การฟาร์มและการสร้าง point ของมันคือการสำรวจ ให้รู้ว่าทะเลมีจริงไหมถ้ำมีจริงหรือเปล่า หมู่บ้านที่ให้สำรวจมีไหม ปรากฏว่ามีจริงๆอย่างที่เขาว่าครับ ไม่ได้โกหกสักคำเลย เราทำสำเร็จ โอเคครับผม ขอบคุณคนดูทุกคนที่ตามรับชม Realm of Ruluers ใน part ที่สามก็จะจบเลยนะครับ ใครดูถึงจุดนี้ช่วยกันสักนิดเลื่อนลงไปกดไลค์นะครับผมช่วยกันสนับสนุนหน่อย ให้คลิปนี้มันไปอยู่หน้า feed ของ YouTube ให้ได้ มันตอนทำไลฟ์อะทำทำไปนะครับ อยู่ๆดีคลิปมันก็ไปอยู่หน้า feed ของ YouTube ซะงั้น กลายเป็นคลิปสายฮอตครับที่มีคนดูมากมาย ซึ่งก็ดีครับ ดึงคนเข้ามามากมายเลย แต่อย่างว่าครับ มันมีมันเป็นกราฟครับ มันมีขึ้นมีลงเสมอ ตอนนี้เมื่อมันแผ่วเราก็ต้องหยุดแล้วก็มาทำตัวใหม่แล้วกัน ดูช่วยกันกดไลค์ ใครอย่าลืมคอมเมนต์ครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ อย่าลืมกด subscribe ที่ปุ่มสีแดง และก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งหากยังไม่ได้กดนะครับผม เวลากดรูปกระดิ่งเนี่ยมันจะแจ้งเตือนแบบลงแล้วเด้งปั๊บเลยนะครับ ไม่ใช่มาเปิดทีหลัง อ้อยเพิ่งอัพนี่หว่าไหมเนาะ โอเค ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าชอบอยากสนับสนุนคลิปสี่ กดไลค์และบอกด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับผม